วัดมงคลโคธาวาสหรือวัดหลวงพ่อปานตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ อยู่ใกล้กับตลาดคลองด่านเป็นวัดที่หลวงพ่อปานเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยรัชกาลที่ห้าเคยจำพรรษาอยู่และพัฒนาวัดจนกลายเป็นวัดสำคัญของอำเภอบางบ่อในปัจจุบัน วัดมงคลโคธาวาสสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อย เดิมมีชื่อว่าวัดบางเฮียนอกเนื่องจากตั้งอยู่ที่ตำบลบางยิ้มต่อมาทางราชการได้เปลี่ยนชื่อตำบลบางยิ้มเป็นตำบลคลองด่านซึ่งวัดจึงต้องเปลี่ยนให้มีความไพเราะและเหมาะสมขึ้นเป็น วัดมงคลโคธาวาสมาจนเท่าทุกวันนี้ สิ่งที่น่าสนใจในวัดนี้ก็คือรูปหล่อของหลวงพ่อปาน ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่กุฏิของท่าน รูปหล่อนี้ทำขึ้นก่อนที่ท่านจะมรณภาพ โดยประชาชนที่มีความเคารพบูชาในตัวท่านได้พร้อมใจกันทำขึ้นเพื่อไว้เป็นที่บูชากราบไหว้แทนตัวท่าน และในวันขึ้นห้าถึงเจ็ดค่ำเดือนสิบสองของทุกปีจะมีการอัญเชิญรูปหล่อของหลวงพ่อปานไปจัดงานนมัสการและปิดทองหลวงพ่อปานณที่ว่าการอำเภอบางบ่อทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกในการเดินทางมาร่วมงานของประชาชนจากทุกๆตำบลนั่นเอง
วัตถุมงคล ได้มาอีกแล้วครับท่านให้หลวงพ่อปาน
สูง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 โชว์สูงสูง
เดี๋ยวสิ เคียว ด็อกเตอร์ของคลิปหน่อยอะ ได้
พ่ออ่ะ
ถวายหลวงพ่อ
พ่อนะ สวยเลย
สวยมากค่ะหลวงพ่อ เดี๋ยวขอภาพนิ่งนิดนึง ดีใจเป็นบุญนะคะ
แปดสิบเท่าไหร่ หลวงพ่อแปดสิบเท่าไหร่ แปดสิบห้าแปดสี่วันนั้นน่ะที่เขาใครมาถามมาก็ฝันเห็นหลวงพ่ออ่ะ แล้วพ่อ
จำไม่ได้ หลวงพ่อฉีดวัคซีนตรงแขนข้างไหนคะ แล้วปวดไหมคะ โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ หลวงพ่อนี่เป็นผู้ที่อิ่มบุญโยมฟ้าดีใจมากนะคะ ที่ได้เข้ามากราบถึงกุฏิหลวงพ่อเลย
พ่อ พระที่หลวงที่ของพ่อพ่อ อันนี้เป็นล็อกเก็ต องค์ใหญ่จะมีรูปหลวงพ่ออยู่ด้านหลัง อันนี้ว่าอันนี้น้ำถวาย
อันนี้ถวายให้หลวงพ่อค่ะ แล้วก็เงินด้วยค่ะ แล้วก็โยมฟ้าน่ะเป็น คนที่เอ่อชอบสร้างบุญอยู่แล้ว แล้วก็บางทีก็ บารมีถ้าไม่ถึงคงไม่ได้มาถึง <laughs> แล้วก็เนี่ยสวยไหมนางพญา
แต่ฉันถามว่าพ่อพระอะไรเนี่ยบอกนางพญา
จำ จำเก่งนี่โยมฟ้าก็ใส่นางพญาห้อยตลอด อันนี้สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ อายุเกินร้อยห้าสิบปีค่ะ <laughs> แค่ไหนแล้วคะจำได้ไหม
จำไม่ได้ให้ฉันก็
จำไม่ได้
ถามพ่อฉันน้ำสมุนไพรฉัน
ฉันก็ ฉัน
ฉันอย่างเดียวให้อะไรมาฉันหมดแหละ
แล้วเดินเข้าห้องน้ำเองได้ไหมคะ
ชอบฉัน แต่ก่อนนี่แบบ ขาไม่มีแรงอ่ะหลังก็เลยไม่เดินแต่ว่ามี
ไปใกล้ๆเข้าใกล้ให้ ท่านจะลูบหัวให้
อ่าเป่าเป่าหน่อยเป่าหน่อยอ่าจับมือ เห็นว่าคนมาก็จะให้หลวงพ่อที่เอาพระให้หลวงพ่อ เสกอะไรเงี้ยเวลาเขาเข้ามาได้
ใช่
<laughs> โชคดี
โชคดีมาก
โชคดีได้